มึงลำอ่ะมึงเลยโดนมึงลำอ่ะ
ปรับแล้วนี่
ต้องไวหน่อยตอนนี้เฮียมาแล้วต้องไวหน่อย
ไปไหมถือว่าขอเธอ
ฮัลโหลเข้าไปเอาในไหนอะ
เลยก็รู้อยู่
นอนมานี่มานี่
ให้ผมจะแต่งเงี้ยอย่างเดียวโอเคไหม
สวัสดีครับ
เจรจา
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างนะวันนี้ได้ดูไหมครับ เล่นดีขึ้นไหม
ดีขึ้นทุกวัน แต่ว่าวันนี้ขอโทษด้วยนี่พี่กำลังวางแผนอันนี้อยู่
ขออนุญาตใช้
วางแผนเมืองอยู่โทษทีโทษที
ได้ครับนะครับผมขอถามหน่อยนะครับไอ้เรื่อง killer coin ครับเราควรรับเลยไหมครับ
Killer Coin ถ้าเกิดจบต่อวันแล้วมันจะมีชั่วโมงบอกครับ จะมีชั่วโมงไอ้กี่ชั่วโมงนะปูน
หนึ่งลีหนึ่งลี
หนึ่งลีครับหนึ่งลีประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะบอกเขาหน่อย
ประมาณ6 ชั่วโมงครับ
6 ชั่วโมงภายใน6 ชั่วโมงต้องมารับก่อนครับ
งั้นก็เดี๋ยวค่อยมารับได้ใช่ไหมครับ
โอ้ยมันจะเที่ยงคืนแล้วมันจะ
รับเลยก็ดีนะครับรับเลยก็ดีเพราะว่าเดี๋ยว
ค่ะรับเลยไหมคะ
130
1478ครับ
130ไอ้ต๊อดกูเอง
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
นี่เราเคยแลก Killer Coin สักครั้งยังครับเนี่ย
ยังเลยครับ
เคยแล้วครับ
ผมยัง
อ๋อยังครับ
ต๊อดมึงเอาดี
อันนั้นเคยครับที่เล่นกับนากาตั้งตอนนู้นนะเคยแล้วครับ
ต๊อดแข่งรถกันดีกว่าต๊อด
ไอ้ปิ้ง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 เตรียมถุงห่ออะไรเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะไม่ทันเตรียมถุงห่ออะไรเรียบร้อย จับกลุ่มไว้เตรียมถุงห่ออะไรเรียบร้อย
คนนี้ก็ได้
กี่เหรียญเนี่ยได้กี่เหรียญ
3 เหรียญค่ะไอ้3 กล่องค่ะ
สามโอ้โห3 กล่อง
3 เหรียญเลยนะเพื่อนผม
คือถ้าเกิดว่า5 กล่องนี่คือแบบถ้าเกิดว่าได้5 เหรียญสุดคุ้มนะ
รอ5ได้ไหมครับนะ
3 กล่องค่ะ
อันนี้รับไปก่อนครับต้องรับก่อนเลยแล้วก็ต้อง save ดีๆนะเพราะว่ามันมีกรณีแบบ30 กว่าเหรียญหายมาแล้ว
โดนอุ้มใช่ไหมครับ
ใช่โดนอุ้มครับ
แล้วปล้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
โอเคครับ
ขออย่างเดียวอย่าได้ power shot เลย
โอเค
ไอ้ตอน power shot เปลี่ยนเกมนะเว้ย จริงมึงลองท่าใหม่หรือยัง
ฮัลโหลไอเตรียมถุงห่อให้เรียบร้อย
เพื่อนเปิดยัง
ยัง
แป๊บนึงนะสักครู่
เฮ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ
ยูมาส่งเรื่องกดไวลิสเลยนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหมตอบหน่อยครับในวอ
ครับพี่ได้ยินครับ
ถามหน่อยครับว่าถุงห่อมีใครมีเหลือเกินบ้างเดี๋ยวเอาไว้ผมหนึ่งห่อได้ไหม
มีลีโอพี่มีลีโอ
โอเคโอเค โลกอะไรไอ้เหี้ย
สภากี่
ไม่โลกได้ไงเวลามันเล่นกับเวลามันเล่นกับเวลา ต้องโลกดิมันเล่นกับเวลา อันนี้เราเปิดได้เลยไหมครับนะ
เปิดได้เลยครับเปิดได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องเปิดเลยครับ
เปิดเลยค่ะ
ได้ยังได้ยัง1478กันนะครับ
ได้ killer coin 2เพื่อน
ล่าสุดแลนส้ม
ค่ะค่ะขออนุญาตค้นตัวนะคะ
โคตรคุ้มเลยว่ะ
ดวงดีนะเนี่ย
สเกลไหมหรือว่าไงพี่หมัด
สวยสวยสวยแล้ว
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ครับ อันนี้ผมต้องเก็บไว้จับตัวใช่ไหมครับ
สวยมากสวยมาก
จะหายได้เฉพาะอุ้มใช่ไหมครับนะ
พี่หมัดน่าจะเอาอยู่ฟ้า
โอเคครับ
แบ่งมาไว้ให้กู1478
มาออกมาออกมา
ดวงมันดีมาก
ดวงดีมาก
เปิดได้เหรียญบ้างไหมครับ
ได้เปิดได้เหรียญ killer coin 2ครับพอไหมพอไหมขึ้นรถเลยเล่นเลย
สวย
สเกลสุด
พี่ไอ้พี่อาคีอยู่ไหนพี่อาคีมีวอลปะเอา
ลองเลย
ปั๊มแลนส้มเยอะมาก
ไปเลยเล่นเลยเล่นเลยอยู่ไหนเหรอครับ คุณหนู
ใช่
โอ้ย
อยู่ไหนล่ะครับ
เป็นอันบ้าหีบ้าแตก
อยู่ตรงไหนส่งโลได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะ
ไปกูลงเลยกูจะตอมอแล้วกูกินข้าวก่อนเพื่อน
เหมือนเห็นเพื่อนคุยกับเบลบอกว่าจะ
เพื่อนกูจะกินข้าวแล้ว
เราซ่อมอยู่นะมา
อ๋อได้
เจ้าเบลโทรมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ
อ๋อ
พี่หมัด
ได้ครับได้ครับ
สั่งพี่หมัดโอ้พี่หมัดไม่เข้าวอล
อยู่ในเมืองครับ
สั่งหน่อยพี่
มาอยู่เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
สั่งหน่อยพี่สั่งหน่อย
มึงเอาดิมึงเอาดิ
พี่หมัด
ไอ้เหี้ยคุยใจกับอะไรกันไม่รู้
ไอ้ฮัลโหลไอ้ตอยลงซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถต
ไม่พังไม่พังไม่พังขึ้นมาไม่พัง
ยังอยู่สภา
รอแป๊บไอ้ข้างหน้าใครอ่ะ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
ไอ้ข้างหน้าใครอ่ะ
กูน้องกูริวโรนไง
พี่ภูมิข้างหน้าพี่ภูมิ
โอเคโอเค
โอ้ยยังจำไอ้ภูมิไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่กูจะถามว่ามีใครไปบอกเฮ้ยแลนส้มเอ้ยรอเพื่อนเพื่อนเพื่อน
นะคะบอกข้างหน้าเลยว่าครบแล้ว
เย้นี่ดิแต่ว่ะมึงไปสักทีดิ
แต่พรมแดงเนี่ยอันเนี้ยเสียงเนี้ย
บอยเอ้ยบอกต่อด้วยแลนส้มแลนส้มไป
แลนส้มแลนส้มแลนส้มฮัลโหลแลนส้ม
ไปดิตอด
แลนส้ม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 
สเกลด้านหน้าให้ก่อนแล้วกัน
อยู่ปิดท้ายให้นะ
ปิดท้ายเลยพี่ปิดท้ายเลยพี่
วิ่งปิดท้ายให้
เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะแล้วมันจะมาเจาะหมดพอดีเลย
โอ้
เขารีบอะไรขนาดนั้นกันน่ะ
เพื่อนมึงชอบพับหน้าจอกูขับเองไหม
ใครพับกูไม่ได้พับนะ เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรกับพับหน้าจอมากปะ
เอาไงพี่หมัดให้
สเกลเลยเขาบอกเขาอยู่ในเมืองรีบสเกลเลยเพราะมันจะไม่เวลาแล้ว
ได้
แยกเดี๋ยวผมแยกให้ผมมีวอ
ไอเบลกูดูหนัง
ตอนไม่อยู่กลุ่มใหญ่ตอน
ใหญ่อยู่เลย
ไปอยู่กลุ่มใหญ่
รวมไว้พี่ปิ้งอยู่รวมแลนส้มไว้
ปิ้งปิ้ง
หานะมีวอลแยก
กูขับเองเพื่อนปิ้ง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 บอกกลุ่มใหญ่แกกลุ่มใหญ่อยู่แลนส้ม
ซ่อมก่อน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 
รอบนี้ทำไม่ได้เยอะที่สุด
บอกหน่อย
น่าจะเริ่มบาง
รักแชทหน่อย
ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าไปบอกข้างหน้าหน่อยครับ
เราจะยินกันได้พี่
ไปบอกดิเฮ้ยไปบอกเลย
มีคนไปบอกแล้วพี่
อ่านดักแชทเพื่อน
เฮ้ยใครก็ได้อ่านหนังแชทดิ
ผมอยู่หนามบินเด้อ
มันยังหน่วงๆอยู่นะแถวเนี้ย
ใช่ครับใช่ ใช่
กลับไปแลนหรือเปล่าเขากลับไปแลนเราเปล่าแลนน้ำตาลไปดูยังคนหนึ่ง
ไม่ได้ไปเลยน้องชายพี่อยู่หนามบิน
โทรประสานก่อนแป๊บนึงนะกูมันจะ โทรผิด
อะไรอ่ะ มึงทำอะไรเนี่ยไปอยู่กลุ่มใหญ่ซีเดี๋ยวก็เป็นตัวรูด
อะไรเราสเกลเรามีวอ
เจอแล้วรีบบอกนะ
อยู่ไหนครับ
จ๋าว่าไงจ๊ะ
อยากเจออยากได้เล่นกันแล้วอะครับ
ทางเดิมไม่มีนะครับหนามบินเคลียร์
อยู่ไหนเหรอครับ
ได้ค่ะอร่อยได้ยินไหมได้ยินน้องไหม
ได้ยินครับอยู่ไหนเหรอครับ
อยากพี่คือพี่อยากเล่นเลยถูกไหม
ใช่
แลนแดงไม่มีครับแลนแดงเคลียร์
ธนาคารครับ
ไอ้ฟังกูไอ้ดักแชทตอนดักแชทธนาคารไอ้ดักแชทธนาคารเขาบอกแล้วธนาคารดักแชทธนาคารดักแชทธนาคาร
ธนาคารใหญ่เหรอ
ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่
คนมีวอลธนาคารใหญ่นะครับ
ไปครับคุกใหญ่
ธนาคารใหญ่ครับ เขาหลอกเราบอกว่าอยู่ธนาคารใหญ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 ่ดักแชทด่วนเลยตอนดักแชทตอนดักแชทตอน
ไปแล้วครับ
ดักแชทแล้วธนาคารใหญ่ดักแชท เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรา
มาด้วยครับเธอ
ว่าไงครับ
ไหวหรือเปล่าครับเธอไหวหรือเปล่าขอเสียง
ตกแล้วตกแล้วยังตกแล้วพี่ตกแล้วตกแล้ว
รีบมารีบมาธนาคารใหญ่
ตกแล้ว
ตอด
โซโลโซโล ไหวเปล่าครับเธอ
สวัสดีครับเซอร์
ยิง
ไหวเปล่าครับชอ ไหวเปล่าครับชอ
พวกเราไอ้ SMD รวมหน้าธนาคาร SMD รวมหน้าธนาคาร SMD รวมหน้าธนาคาร
SMD รวมหน้าธนาคาร SMD รวมหน้าธนาคาร
ตอนลงเล่นเลยตอนลงรอตอน
พัง GDP จะพังอย่าเล่นวัดไล่
บัมกันเองบัมกันเองแล้วเนี่ย
กูลงเล่นไอ้ SMD ลงเลย SMD ลงเลย SMD ลงหน้าธนาคารรัดหน้าธนาคารเล่นเลยลงเลยลงเล่นเลย
ยุเฉยยุเฉยดีลงหน้าธนาคาร
SMD ลงหน้าธนาคารลงเล่นเลย SMD ลงเล่นเลย SMD ลงเล่นเลย
ลงเล่นลงเล่นลงเล่น
SMD ลงเล่น
ไปรีกรุ๊ปไปรีกรุ๊ป
เฮ้ยมันพังแล้วรถมันพังแล้วแท็กพังแท็กพัง
พอลงเล่นเลย
โทษครับเธอ
โทษครับเธอ
ลงไม้ลงไม้แมม ช่วยแมมหน่อย
แมมไหน
เฮ้ยช่วยดิช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จูจ้าจูจ้าเฮียระวัง
อะไร อะไร
ไอ้ส่วนมา
แม่สาวถือสนับว่ะแม่สาวนักมวย
น้อย
ชิวน้อง ชิวพี่วิ่งไหวพี่วิ่งไหว
จะไปไหนจะไปไหนจะหนีเหรอ
เขาเลยหรอ
ไม่ได้ครับ
สายสามนะตรงเนี้ย
เธอยิงเขา
ไปลงรันโลกเธอเล่นโง่โลโก้ข้าวมันไก่เฮียเล่นโง่โลโก้ข้าวมันไก่เฮียมานี่ไอ้กระสอบทรายมานี่มึงตายดิ
อย่าไปบัฟเขาอย่างนั้นอย่าไปบัฟเขาอย่างนั้น
ไม่เพื่อนตายเพื่อนตายอุ้มเพื่อนมานะ
ลองดังดังดังในว่าโดดีดง
ดีดอดีดงแล้วมาเต้นบ่ตรงแล้วลงโทษลงโทษ
นะอย่าปล้น
เก่งอ่ะ
อย่าปล้นนะอย่าปล้นนะ
เอาผู้ชาย
ไปอย่าปล้นนะอย่าปล้น
เฮ้ยแยกอุ้มเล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 ย
อุ้มมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง
คันไหนเนี่ย
ไหวเปล่า
มีคนยิงมีคนยิง
ขอเสียงหน่อยครับ
ฮัลโหลปืนขึ้นรถไปหาตัวมาเพิ่มปืนขึ้นรถไปหาตัวมาเพิ่ม
มีปืนขาตาย
ไหวเปล่าครับเธอ
ไอ้เน็กเน็กขึ้นมาเน็ก
ไหวหรือเปล่าครับเธอ
ไอ้ต๊อดกูขึ้นไม่ได้
เฮียของผมสี่ศพนะ มันพ่วงกันอ่ะ
ไปแล้วนะครับ
เอามานี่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 ดิวางเลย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 วางให้เพื่อนเลยวางให้เพื่อนเลยวางให้เพื่อนเลยฮัลโหลไอ้ต๊อดต๊อดหัวครับต๊อดหัวครับ
โอเคครับเธอ
เหยียบให้ตายไปเลย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษครับเธอ
ไม่มีกล่องพี่ต้องเอาไปบ้านก่อนนะ
แม่มาไงกูไม่บัฟ
ฮัลโหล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 เอ้ย
ปลดให้แล้วนี่
เฮ้ยไอ้ศพไอ้ขาละศพพอขาละศพพอขาละศพพอ
มันมาบัฟไม่ได้
กูได้รถฟรีกูได้รถฟรี
ขาละศพขาละศพขาละศพศพขาละศพไป
โอเคเฮีย
เพื่อนเมื่อกี้กูไม่ได้บัฟละอันนี้รถเขาไม่ได้ล็อกกูยิงลงกูยิงเขาลงด้วยมันยิงเขามันยิงมึงกูยิงให้มึงเลยเมื่อกี้นะมึงเห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำดีๆนะเว้ยอาจจะได้หลายเอ๋อนะกูบอกก่อนนะอาจจะได้หลายเอ๋อนะ
น้อยนะครับน่าจะมีกรุ๊ปใหญ่อยู่ที่ไหนสักที่สมน้อยมาก
กูบัฟแต่ครับเธอกูบัฟแต่ครับเธอ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเอ้ยเยอะอยู่
มันเยอะกว่านี้
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ มันก็15คนนะณตอนเนี้ย
พี่หมัดเราแวะเลเวลเล็กนะ